ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการเกาะหมวกเที่ยวนะครับ ในทริปนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวดินแดนที่เรียกได้ว่าเป็นดินแดนแบบยุคล้านปีเลยนะครับ ที่นี่นะครับเต็มไปด้วยความสวยงามของธรรมชาตินะครับ ที่รายล้อมไปด้วยภูเขาหินปูน และที่นี่ยังมีจุดซ่อนแห่งอารยธรรมของมนุษย์โบราณซ่อนอยู่ พร้อมแล้วหรือยังเกาะหมวกเที่ยวไปด้วยกันกับในทริปนี้
แล้วนะครับ เป็นขึ้นเป็นสันดอนทรายแล้วตรงนี้
กับการเดินทางกับเจ้า Africa Twin มอเตอร์ไซค์สายสไตล์ Touring
แต่ฝั่งนู้นเป็นหิน
น้องใหม่น้ำหนักตัวกว่า 250 กิโลจะพาผมไปเที่ยวในเส้นทางแบบนี้ได้หรือไม่ ผูกเชือกรองเท้าแน่นๆแล้วเกาะหมวกเที่ยวไปด้วยกันเลยครับผม
อ๋อมีต้นนี้บังอยู่ โอ้โห
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในรายการเกาะหมวกเที่ยวนะครับ ก็เป็นทริป ในการเดินทางทริปแรกนะ เดี๋ยวจะพาแอฟฟี่นะครับน้องแอฟฟี่ของผมนะเจ้า Africa Twin L1 ของผมนะ เดี๋ยววันนี้มีนัดกับพี่โชคนะครับ ก็จะไปขี่รถเล่นกันแถว สุพรรณด่านช้างนะครับ ก็จะเป็นเส้นแบบ touring ธรรมดาไม่ adventure อะไรเยอะนะ ก็คิดว่าน่าจะ เป็นการฝึกขี่ทรงใหญ่ๆ น้ำหนักตัวรถเยอะๆ แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆกันนะ หลายคนบอกให้ถ่ายแอฟฟี่ให้ดูหน่อยนะครับ ก็มีการติดตั้งอุปกรณ์แต่งพอสมควรนะ มีไฟสปอตไลท์อันนี้เจ้าของเก่าใส่มาให้นะครับ กระเป๋า อันนี้ก็คือ1กันแปะด้วย แล้วก็ข้างในก็จะมีชุดเสื้อผ้าสำรอง อาจจะเป็นกางเกงบอลอะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อย รีวิวละเอียดนะครับ ส่วนนี้กำลังจะติด อีกข้างหนึ่ง ให้มัน balance นะครับ <laughs> ฝั่งนี้ ไหนๆมันก็เป็น Grand Touring นะ มันก็ต้องแบบบรรทุกเยอะๆนิดนึงจะได้ดูแบบว่า touring ส่วนกล่องท้ายนี่เดี๋ยว ผมจะเอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์กล้องพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มันเปียกฝนไม่ได้นะ แล้วก็มีกระเป๋าหยิบบ่อยก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ กุ๊กกิ๊กกิ๊กนะครับ พวกยาดมยาดมคนแก่นะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็ตัวนี้มีการติดตั้ง ที่ชาร์จของ โลโบอันนี้ดีมากชาร์จไวนะครับ ก็คือเป็นชาร์จไร้สายแล้วก็ชาร์จเร็วด้วย อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวบนรถก็ค่อยมาว่ากันอีกทีเดี๋ยว วันนี้พาไปเที่ยวนะ ก็เกาะหมวกเที่ยวไปด้วยกันเดี๋ยวนั่งคุยกันบนรถแล้วกันว่า อะไรยังไงคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวลองดูบรรยากาศสองข้างทางของจังหวัดสุพรรณบุรีกันครับว่าสวยประมาณไหนทีนี้เปลี่ยน feel นะครับ นี่แต่ก่อนเราเป็นสกูตเตอร์ touring แบบนู้นนะนี่เราลองเปลี่ยนมาเป็นดู Grand Touring Adventure กับเจ้า Africa Twin L1 ของผมครับผม yeah
และเช้านี้นะครับเราก็ออกเดินทางทริปแรกที่เรียกได้ว่าไกลเกินเป็นร้อยร้อยกิโลนะครับทริปแรกกับเจ้าน้องแอฟฟี่นะครับ Africa Twin ของผมนะ ในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ท้องฟ้าเปิดแบบโปร่งมากๆเลยนะเหมาะกับการเดินทางสุดๆเลยนะครับทริปนี้หมายปลายทางเรามีนัดเจอพี่โชคที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ โดยวันนี้ต้องบอกว่าพี่โชคเป็นคนเปิดทริปนะครับแล้วก็จะจัดทริปในการเดินทางในวันนี้นะครับว่าจะไปไหนกันดีนะครับก็เช้านี้เราก็ล่องมาเรื่อยๆนะครับกับเส้นทางเดินทางราชบุรีนครปฐมสุพรรณบุรีนะครับตอนนี้เพื่อนๆเห็นเราก็กำลังวิ่งอยู่เส้นแถวสักกระเทียมนะครับ Africa Twin ก็เดินทางแบบง่ายๆนะความเร็วที่ยืนพื้นผมอยู่ประมาณ100ต้นๆนะครับจนถึง90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
เที่ยวไหนครับเนี่ย โอเคเอาตรงนี้ มันมีงานเหรอครับ อ๋อ
และนี่ก็คงเป็นหนึ่งวัฒนธรรมของชาวสองล้อเรานะครับเมื่อเราได้เจอคนที่ชื่นชอบในการขับขี่สองล้อเหมือนกันการทักทายกันถามไทยไปไหนมาไหนและจบท้ายด้วยคำว่าเดินทางปลอดภัยครับก็เป็นหนึ่งเสน่ห์ของหลายๆคนที่ชื่นชอบในการขับขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะครับ และเมื่อเราผ่านมาถึงพื้นที่ที่มีความราบและสองข้างทางเต็มไปด้วยความสวยงามของทุ่งนาแบบนี้นะครับก็บอกเลยครับว่าตอนนี้เราอยู่ในโซนจังหวัดสุพรรณบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เราจะได้เห็นวิวของทุ่งหญ้าที่เป็นสีทองเอ้ยทุ่งนาที่เป็นสีทองสิครับดูสิครับมันช่างสวยงามบรรยากาศมันช่างร่มรื่น ชิลๆอยู่กับมอเตอร์ไซค์ที่เรารักกับการเดินทางมองวิวสองข้างทางป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บผ่านมาแล้ว180กว่าโลไม่น่าเชื่อเลยนะครับก็ใกล้จุดหมายเต็มทีก็รีบโทรนัดหาพี่โชคนะครับว่าตอนนี้ถึงไหนกันแล้วแล้วก็มาดูบรรยากาศการเจอกันครั้งแรกครับผม
โชคแล้ว สวัสดี โอ้โห
ติดกับเรามาก
กว่าจะมาถึง
นี่คือกะว่า
นัดกันที 180 โล
ไม่ให้โดนน้ำ
โอเคครับตอนนี้เราอยู่กับพี่โชคแล้วนะครับที่ ด่านช้างนะครับนี่พี่โชคมากับ CL 500 และเปิดตัวนี่ครับท่านผู้ชม ช่องใหม่ไม่ใช่ช่องใหม่ช่องเก่าพี่โชคชื่อ Go to Watch และอันนี้กลุ่มที่พวกผมตั้งขึ้นคือ Truly Adventure อะไรวะ Take a Risk is our hobby แปลว่าทำเรื่องชิบหายให้กลายเป็น งานอดิเรก
ขายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ไม่ใช่
ว่า เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้ใครที่แบบเพิ่งมาดูช่องนะก็อยากจะเข้าไปกลุ่มก็คือเราอยู่ดีๆก็ มาแนว adventure กันเฉยๆแต่เราเป็น adventure ตัวปลอม เราอย่าคาดหวังว่าแบบเฮ้ยต้องโดดเนินโชว์แน่ๆไม่มีนะหาไม่เจอนะครับ
Adventure Cafe ครับ กินโชว์
เรา สาย touring แล้วมาเรียกว่าสาย touring แล้วกันอันนี้
สาย Touring
พี่โชคมอบให้ผมนะครับขอบคุณครับนี่ฝากติดตามช่องนี้ด้วย go to watch go to แล้วก็ watch ที่แปลว่าดูใช่ป่ะ
ใช่
นะโอเคก็เดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวคุยกันก่อนว่าจะไปไหนวันนี้แพนไปไหนนะ
Go to watch Go to watch underscore ด้วยนะครับ
อะไรวะ
Moto Vlog
โอ้โหยาวจัด
Go to watch เฉยๆ search ไม่ขึ้น
อ๋อโอเคก็คือเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวให้ Google มันนั่นก่อนนี่มาครับ cl500 ในคลิปเรายังไม่เคยรีวิวรถซึ่งกันและกันเลย นะนี่ของรถพี่โชคนะ
แอฟฟี่รีวิวไปแล้ว
แอฟฟี่รีวิวแล้วแต่ช่องผมยังไม่ได้รีวิวนะเดี๋ยวผมมาเมาให้ฟังนะครับเดี๋ยววันนี้แพนไปไหนครับลุง
ก็อุทัยไง
อุทัย แต่ฟ้านี่คือตอนนี้คือสุดๆแล้วนะฝนปล่อยตลอดทาง
ไม่รอดหรอก
ไม่รอดอยู่แล้วแล้วก็เสื้อกันฝนไม่ได้เอามาด้วย
จริงดิ
จริง <laughs> มีแต่เสื้อหมดเซเว่น โอเคเดี๋ยวแผนกันก่อนว่าจะไปอุทัยแถวไหนค่อยว่าอีกทีนะขับตามลุงไปแล้วกัน
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์เมืองอุทัยอะ
ใช่
โอเคสวิตเซอร์แลนด์เมืองอุทัย
แต่เดี๋ยวจะพาเข้า
จะไปถึงหรือเปล่า
ทางที่เป็นไร่
ฮะ
เข้าทางที่แบบว่ามีไร่อ้อยเยอะๆอุ้ย
โอ้โหเยี่ยมไอ้เป็นสวยสวย
สวยสวยเส้นนั้นสวยมาก
อ่ะ ประมาณนี้อ่ะ
ไปมาแล้ว
ไปรอดูครับ
เส้นนั้นสวยสุดๆ
ว้าวโหสำหรับเพื่อนๆรอชมแอฟฟี่รีวิวนะเดี๋ยวจะรีวิวให้นี่ฝุ่นกังมาก นะขี่อย่างเดียวซ้อมขี่อย่างเดียว นี่
และตอนนี้นะครับเราก็ได้เริ่มต้นทริปในการเดินทางกับพี่โชคแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นอยู่จุดที่เรียกได้ว่าเมืองด่านช้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ก็ทริปแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมวัดที่มีความคลาสสิกและเก่าแก่นะครับ จากพื้นที่เดิมๆนะครับที่อยู่บริเวณเขานะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อเขาเข้ามาปฏิบัติธรรมเพราะเนื่องจากบริเวณตรงนี้มันค่อนข้างที่จะเงียบสงบปัจจุบันมีพระมาอยู่เยอะ จนตอนนี้นะครับก็ได้พัฒนากลายเป็นวัดเขาถ้ำหมีนะครับ ก็มาดูบรรยากาศรอบๆในวัดซึ่งมี โบสถ์ที่มีการสร้างแบบศิลาแลงค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ ลองเข้ามาชมกันครับผม
โอเคครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าโบสถ์ที่เป็นรูปแบบ สไตล์ขอมใช่ไหม ขอม
ใช่ไหม
หรือเปล่า <laughs> ศิลาแลงเอาเป็นว่าเนี่ย
ศิลาแรง
นี่ครับหน้าโบสถ์เขาก็จะเป็น มีเหมือนเป็นพญานาค5หัวใช่พญานาคเปล่าน่าจะใช่แหละ นะครับแล้วก็สร้างจากศิลาแลงหมดเลยนะครับ
ใช่
แล้วแต่ข้างบนเนี่ยมันก็แบบทันสมัยนะไม่ได้ทำแบบเก่าอย่างเดียวนะครับ นี่ผมกับพี่โชคก็ จอดอยู่ ด้านล่างแบบนี้เดี๋ยวเรา ขึ้นไปข้างบนแต่ผมคงไม่ได้เข้าไปนะ ว่ารองเท้าก็ถอดยากเหลือเกิน ว้าวดูความสวยงามสิ อันนี้อยู่แถวด่านช้างนะครับ อยู่ในตัวเมืองเลย
อย่างที่บอกไปอย่างข้างต้นนะครับ วัดนี้ก็เริ่มจากการที่มีหลวงพ่อมาปฏิบัติธรรมบริเวณนี้ด้านหลังเป็นเขานะครับ ซึ่งหลังโบสถ์นี้จริงๆแล้วมีทางเดินขึ้นเขาไปไกลมากนะครับ ข้างบนจะมีซอกเขาเล็กๆ เป็นเหมือนถ้ำขนาดไม่ลึกมากนะครับ ก็เหมือนว่าเชื่อว่าตรงนั้นเป็นจุดที่อยู่ของเจ้าหมี ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งในการตั้งชื่อวัดนี้ด้วยนะครับ หลังจากมีคนเข้า มาด้วยความศรัทธาและพระก็เข้ามาอยู่กันเยอะ ก็เลยถูกก่อตั้งเป็นวัดแห่งนี้นะครับ
โอเคครับก็ประมาณนี้รอบๆนะครับประวัติก็จะเดี๋ยวจะvoice over ให้แล้วกันนะครับ ก็มีความ ดูเป็นศิลา แลงสีแดงนะครับด้านบนก็สวยมากนะครับเป็นเหมือนเจดีย์สมัยโบราณ นะปราสาทสมัยโบราณนะครับ แล้วก็ตั้งอยู่กลางเมือง ด่านช้างเลยนะครับอยู่ในสุพรรณบุรีนะ และด้านหลังนี้ก็จะเป็นกุฏิ พระนะครับตามจุดขึ้นไปก็คือเราเคยเรียนรู้ว่าบริเวณตรงอู่ทองที่เรามาเนี่ยที่เราเคยไปถ่ายจากคลิปก่อนที่ผมไปกับ Gpx เนี่ย ที่บริเวณนี้คือหินเยอะมากนะครับเขาก็เลยแบบใช้หินในการก่อสร้างได้เยอะนะครับเนี่ยสวยหมดเลยเนี่ยตรงนี้ก็เป็นหินน่าจะเป็นหินแบบหินปูน เนี่ยไม่เหมือนปูนนะครับปูนทรายนะ เนี่ยใช่หินปูนแบบ ที่เขาใช้แกะพระพุทธรูปองค์ใหญ่แถวแถวอู่ทองนะครับนี่ก็เป็น เขาเรียกอะไรนะเสมาใช่ไหม
อืม
บริเวณวัดนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยววิชาการมากเดี๋ยวน่าเบื่อเดี๋ยว ออกเดินทางกันต่อนะก็มาแวะวัดบ้างให้จิตใจ ที่มันมืดมนของผม <laughs> มีแสงสว่างขึ้นมาบ้างส่วนพี่โชคเขาเป็นคนสว่างอยู่แล้วนะ
ไม่เลย
<laughs> นะครับก็วันนี้ก็สวยนะใครมาก็ผ่านเข้ามาทำบุญได้นะครับ ดูดิ โอ้ ก็มีการทำให้มันดูแต่นี่น่าจะเป็นใหม่ของใหม่นะไม่ใช่ของเก่านะ สวยมากครับแล้วข้างในมีพระพุทธรูป สีขาวนะครับ ชื่อว่าพระพุทธศิลาธรรมารักษ์ ก็ตอนนี้นะครับเราออกมาจากวัดถ้ำผาหมีนะครับ ก็บรรยากาศแถวโซน ด่านช้างนี่ผมชอบมากเลยนะ คุณดูบรรยากาศทางซ้ายมือดิ ทุ่งนาเป็นภูเขาเป็นหญ้านะครับ ทุ่งนา <laughs> ที่เสียงเหินไปนิดนึงนะครับ แล้วก็บรรยากาศคือแถวนี้ก็คือแบบร่มรื่น แล้วก็ feel ของจังหวัดสุพรรณเนี่ยเราจะได้เห็นบ้านไม้แบบว่าใหญ่ๆนะครับ แบบว่าเป็นแบบอารมณ์เศรษฐีนะครับ ที่อยู่ในแบบว่าเราเคยเรียนวรรณคดีไทยนะขุนช้างขุนแผนทรงๆนั้นเลยนะครับ ก็แบบว่าเป็นป่าหญ้าแล้วก็มีต้นไม้ มีสวนมีไร่เยอะมากนะครับ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเข้าไปถึงตัวจังหวัดอุทัยธานีนะอีกประมาณสัก 80 กิโลนะครับ ก็ ระหว่างทางก็ถ้าเดี๋ยวดูกันอีกทีว่าหิวข้าวอะไรไหมถ้าหิวก็อาจจะแวะกินข้าวอะไรกันก่อนนะครับ ก็ในทริปนี้มากันชิลๆสไตล์ Touring นะครับผมแล้วก็อย่างนึงผมก็ยังขับเจ้าอาฟี่ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยว ค่อยๆขับไปก่อนนะครับ ไม่ต้องซิ่งมากนะ เดี๋ยวอันตรายนะครับ โอเคไปออกเดินทางไปด้วยกันครับผมอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับเกาะหมกเทียบด้วยกันดูความสวยงามของอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับโอ้โหดู feeling โคตรดีนะครับ โอ้มีอุโมงค์ต้นไม้น้อยๆตรงนี้ด้วย ว้าว โอ้โห โอ้ตรงนี้สวยครับ วัดถ้ำเขาวง ตรงนี้สองข้างเป็นต้นสักนะ โอ้แบบบรรยากาศแบบ มันเริ่มมีออกดอกอะไรด้วย ทำให้แบบขับผ่านแล้วมัน feel ดีว่ะ ดูดิ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่น่าจะ เราดูป้ายก่อนนะ อ่างเก็บน้ำห้วยขุนแก้ว อุทัยเลี้ยวขวาบ้านไร่เลี้ยวซ้าย เราน่าจะไปบ้านไร่นะ อุทัยเมืองอยู่ฝั่งนี้นะครับ หุบป่าตาด เอ้าเราเลี้ยวขวาหุบป่าตาดเลี้ยวขวา โอเค หนอง ฉาง อำเภอบ้านไร่ซ้าย อุทัยขวา อ่ะ ต้นไม้ยักษ์ ต้นไม้ยักษ์นี่ยังไม่เคยเข้าไปนะ ใช่อยู่ที่ห้วยขาแข้งหรือเปล่า วัดท่าซุง โอ้ที่โซนนี้ผมมานานมากแต่ก่อนเลยนะ ตอนยังขับ PCX 125 นะ เคยมากับ คุณครูที่เที่ยวแต่ว่าน่าจะไปอยู่ด้านนี้ ไปนอนก่อนจะขึ้นทางขึ้นห้วยขาแข้งหรือเปล่า นี่เราอยู่ที่แยกด่านช้างนะครับ ใช่น่าจะแยกด่านช้างนี่แหละ ขวาอะ พี่โชค พี่โชค ไอ้นี่ที่ไปห้วยขา มันคือห้วยขาแข้งป่ะ
ใช่ป่ะทางนี้ใช่ป่ะ เราเคยไปนอนในนี้ตอนกลางคืน มีที่พักเยอะนะครับแล้วก็ทางมันจะเอาไว้รอขึ้นอุทยานตอนเช้าๆนะ โอเคแต่เดี๋ยวทริปนี้เราจะไปกันทางขวาไปทางสวิตเซอร์แลนด์ไปดูหุบป่าตาดอะไรประมาณนี้นะก็เป็นทริป test ระบบรถนะครับ ประมาณนี้เลย ค่อยไปครับเพราะว่า วันนี้ก็รถไม่เยอะนะครับวันอาทิตย์แล้วมันวันอาทิตย์สิ้นเดือนด้วยนะ ดีจัด โอ้ยถนนดีจัด โอ้โหถนนดีมากครับ ผ่านจากแยกด่านช้างมานี่โอ้โหดู แล้วก็ตรงๆยาวๆเลยนะครับ เป็นสวนเป็นไร่แล้วก็เป็นภูเขานะครับ อุทัยธานีอีก44กิโลนะครับตอนนี้ เราก็เริ่มเห็น feeling แบบภูเขาหินปูนซ้ายขวาแล้วนะ ว้าว feel สวยนะครับเหมือนทางใต้เลยนะ โอ้แต่ตรงนี้ทุ่งนาจะเยอะครับถ้าทางใต้ทุ่งนาไม่ค่อยมีนะจะเป็น ต้นปาล์มนะครับ ถนนดีมากเนี่ยกริบเลยอ่ะเป็นแบบคอนกรีตไม่ใช่คอนกรีตสีลาดยางแบบ กริบๆแล้วก็ตรงเส้นทางส่วนใหญ่ในจังหวัดอุทัยเนี่ย จะค่อนข้างตรงซะเยอะนะครับตัดเลยตัดผ่านทุ่งนาตัดผ่านไร่เนี่ยมันก็สวยนะครับ ทำความเร็วได้ดีครับแล้วก็ ขับง่ายนะครับโค้งก็ใช้ได้อยู่ครับ ตอนนี้ก็จากราชบุรีมานี่ก็277กิโลแล้วนะเติมน้ำมันไปรอบนึงแล้วนะครับ เอา <laughs> พี่โชคเลี้ยวซ้ายก็ไม่บอก ตกใจเลยนะครับห้วยคดรีสอร์ท บันนินเขื่อนเฮ้ยมีเขื่อนอยู่ในนี้ด้วยเราไปดูสิ ในนี้มีเขื่อนอะไรอ่ะ โอ้เมื่อกี้ตกใจเลยครับพี่โชคเลี้ยวซ้ายไม่รู้นะ ก็นี่ครับสำหรับคนที่แอฟริกานะครับมันเป็นรถออโต้แบบออโต้จริงๆเนี่ยมันในเกียร์ D เนี่ยโหมดที่ผมใช้คือมันเป็น D นะเราก็จะมีลบมีบวกในนิ้วชี้กับนิ้วโป้งผมนะสามารถลดเกียร์ shift เกียร์ได้อย่างจังหวะเมื่อกี้ พี่โชคเขาเลี้ยวซ้ายกระทันหันผมก็สามารถ down เกียร์ช่วยได้นะครับเพื่อที่จะให้รถมัน หยุดนะครับอะไรเนี่ย เอาดิกินข้าวก่อน กินข้าวก่อน ร้านนี้ได้เคกินอะไรใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวลองไป หรือข้างในมีปลาเขื่อนอะไรอ่ะ ออกมาแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอปรึกษาแป๊บนึง โอเคครับตอนนี้เรามาถึงจุดที่ชื่อว่าเขาบางอะไรเนี่ย บางแกรกเหรอ <laughs> ดีคาเฟ่นะครับเป็นคาเฟ่อยู่ด้านหน้าแล้ว background เป็นภูเขาหินนะครับเดี๋ยวเราจะ ขับเข้าไปนะครับนี่ ก็จะเป็นอาหารเที่ยงของเราในที่นี่นะเขาบางอะไรวะเนี่ยอ่านให้ดูก่อนอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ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  บางเกรดเหรอ สระแอ บางแกรกนะครับนี่บรรยากาศเดี๋ยวกินข้าวกันดูร้านเขาสวยไหม มี ต้นอะไรข้างหน้านี้ด้วยสูงๆต้นยางหรือเปล่าครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดู อาหารกันครับก็กินเอาแค่ง่ายๆนะครับไม่ได้กินกันเยอะแยะนะครับไป โหดูร้านสวยว่ะ จะเป็นเหมือน กาแฟแล้วก็มีอาหารให้กินด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกว่า มีปลาเขื่อนมีอะไรด้วยนะ เดี๋ยวเราลองดูบรรยากาศนะครับ ดีคาเฟ่บางแกรก ฮะ โอ้ร้านสวยดูดิน้ำสีฟ้าด้วย ว้าว โอ้ยนี่คือบรรยากาศคาเฟ่แล้วก็ข้างหลังก็เป็น ป่าไผ่ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟ ว้าวดูดีที่นี่ดีคาเฟ่นะครับ อ๋อมีเหมือนน้ำผ่านด้านหลัง โอ้แล้วก็ตรงนี้เป็น background เป็นภูเขาหินปูนสวย โอ้นี่พามาดูวิวด้านหลังร้านนะ ว้าบว้าบ วิลมเย็น โอ้ตรงนี้เป็น เหมือน มีแม่น้ำน้อยๆแต่นี้มัน แล้งนะครับเป็นขึ้นเป็นสันดอนทรายแบบนี้เลย แล้วก็ฝั่งโน้นเป็นเหมือน ป่า นะครับ
อเมริกาโน่ อะไรนะน้ำผึ้ง <laughs> อร่อยมากครับ ส่วนพี่โชคกินอะไรนะ
ปูโยเกิร์ตสมูทตี้
หวานหวานนะ
คือกินกาแฟไปแล้วไงก็เลยไม่กินกาแฟ
โปโปนี่ถ่ายคนแล้วมันหน้าใสทุกคนขาวโบ๊ะ นี่หน้าใช้เครื่องสำอางอะไรคะเนี่ย ผมใส่ปลาไหมเหรอเหมือนกันฮะ อันนี้ดูเยอะกว่า
นั่นนี่
นี่
ตะแคงข้าง
ตะแคงข้าง
ตะแคงข้างคืออะไร
อันนี้คือข้าวผัด
ไม่ balance เท่าไหร่
<laughs> อันนี้ข้าวผัดปลานะครับเมนูวันนี้นี่
จะอิ่มไหม
ไม่อิ่มก็เบิ้ล เป็นไง น่ากินครับก็เดี๋ยวชิมนิดๆหน่อยๆพอจะกินละ ก็เป็นผัดปลานั่นเองนะครับ หวานๆหน่อย อร่อยอร่อย หวานๆถูกใจสายเบาหวานของผม
โชว์ตามแดดด้วย อืม
เป็นไงอร่อยปะ เจอก้าง <laughs> ดูสกัดด้วยก้างก่อน นะ
ผ่านเกลือ ผัดปลา
โอเคกินข้าวแล้วไม่ยุ่งแล้วนะ บรรยากาศดีนะครับ background ภูเขาสวยอยู่นะ โอ้ โอเคครับเราก็ออกเดินทางจากร้านดีคาเฟ่นะครับก็ อาหารอร่อยกาแฟดีนะครับก็ชิวๆนั่งบรรยากาศมีทั้งติดแอร์หรือว่า จะนั่งรับลม ด้านนอกก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางเข้าสู่ จุดที่เขาเรียกว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยน่าจะเหลือสัก10 กว่าโลนะ ก็น่าจะเป็นถนนนี่แหละดีๆนี่แหละวิ่งตรงเข้าไปเท่าที่ทำการบ้านมาก็ จะเห็นเป็นสองข้างทางนะครับเป็น สวนแบบว่าไร่อ้อยนะครับสวยๆนะแล้วก็เก็บวิดีโอฝากเพื่อนๆแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่ได้เอาโดรนมานะ ก็อาจจะเก็บเป็นภาพด้านล่างแล้วก็รีวิวเส้นทางในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะ ดูดิเออว่ะสวยนี่เริ่มสวยแล้วเนี่ย นึกถึงเพชรบูรณ์ครับตรงนี้ feeling เหมือนคล้ายๆจังหวัดเพชรบูรณ์เลย มีโพรงถ้ำตรงนู้นด้วย
สวยครับสวยครับ น่าจะอีกประมาณ10กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ก็เก็บบันทึกการเดินทางในวันนี้ไว้นะครับ โอ้นี่ทุ่งปอเทืองอ๋อทุ่งละต้นข้าวต้นข้าวนึกว่าทุ่งปอเทือง สวยสวยสวยครับ ตอนนี้น้ำมันลงไปเหลือครึ่งถัง ลงไป2เม็ดนะครับ ตกเฉลี่ยเม็ดหนึ่งวิ่งได้ประมาณ 60-70 กิโลนะสำหรับที่ผมขี่นะ100 กว่าๆตลอดทาง